ครับวันนี้ ผม มาเล่นกับบอทนะครับของเว็บหมากรุกไทยขั้นเทพนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าวันนี้ เรามีโลโก้ติดไว้ด้วยนะครับ เป็นโลโก้ของเทสฟันนะครับ เป็นผู้สนับสนุนเกมหมากรุกไทยอินดี้นะครับแล้วก็ช่องของผมนะครับ ก็เลย จะมาปักไว้แปะไว้นะครับเพื่อโชว์ ส่วนถ้าเกิดว่ามีท่านใดที่ อยากสนับสนุนผมผมก็จะ สามารถบอกได้นะแล้วเราก็จะ เอา มาขึ้นโลโก้ไว้เหมือนกัน แต่นี่คือผู้สนับสนุนหลักของเรานะครับ อันนี้หมากรุกไทยขั้นเทพแล้วอันนี้ผมเล่นแบบฟรีนะครับก็จะเล่นได้ถึง บอทพี่สุชาติซึ่งก็มีความเก่งระดับหนึ่งนะ แต่ถ้าเกิดอยากได้บอทดีๆก็อาจจะต้องอยู่ในโปรที่เสียเงิน ตัวไปนี่ไม่ธรรมดานะดูตอนแรกเหมือนเขาจะแบบว่าไม่ค่อยโอเคแต่ว่าเดินไปเดินมาเขาก็ใช้ได้อยู่นะ ไม่ใช่ชนะง่ายนะครับบอท เหนียวนะครับเนี่ย เขารู้นะเขาไม่ยอมให้ผมเอาโคนขึ้นง่ายๆนะ โอ้โห แต่ว่าถ้าเราเดินดีมากๆก็บอทก็จะมีพลาดอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเรตติ้งเขาก็คือ 1,350 นะครับแต่ว่า ไม่ง่ายเลยนะจะเห็นว่าผมยังขนาดผมยังต้องหมุนเลยโอเค ได้มา โอเคอันนี้กินละ โอ้โห เขารู้จักการขายม้าด้วยนะ ผมไม่ค่อยอยากกินม้าเท่าไหร่เพราะว่าตัวจะทะลุเข้ามานะ โอเคอย่างนี้โอเคเพราะว่า ตัวมันไม่ทะลุไง กินเม็ดม้ากินเนี่ย อืม อืม ไม่ง่ายนะครับเนี่ยผมบอกเลย มีตึงอ่ะ ชนะยากกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับเนี่ย เป็น1,300แบบบอทอ่ะ คือมีความเหนียวมากๆครับเหนียวแบบบอทอ่ะเหนียวแบบที่บางทีเราเป็นมนุษย์เราปวดหัว
Yep.
มีกวนซ้ายกวนขวาเลยนะ
Yeah.
ต้องค่อยๆเดินแบบไปเรื่อยๆเลยนะครับเพราะว่า ผมดูแล้วถ้าใจร้อนเนี่ยผมชนะไม่ได้นะครับในเกม กับบอทเนี่ย ออกแนวตึงๆเลยล่ะ ผมกำลังคิดอยู่ว่าถ้าผมทำแบบนี้จะดีไหมอ่ะ คือมันเริ่มที่จะคุมยากอ่ะผมทิ้งเลยดีไหม
Yep.
ตัวนี้อีก เฮ้อ โอ้โห มีการเดินเป็นจังหวะเลยนะ ดูดิ ปวดหัวเลยอ่ะ โอ้โห เอาละ ผมรู้สึกได้ถึงความที่แบบว่ามันไม่มีทางพลาดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เหนื่อยเลยนะครับ ผมว่าใช้ฝึกได้เลยล่ะฝึกในการแบบว่า คอยเรียกว่าไม่ ให้พลาดง่ายๆอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่ เรื่องอะไรดี นี่ก็โดนม้ากินลอยอีกนะ โอเค ม้าตี โอ้โหผมชนะพี่สุชาติยังลำบากเลยเนี่ย โอ้โห ชนะยากจริงนะผมบอกเลยขนาดว่าเป็นขนาดนี้แล้วเนี่ยด้วยความที่เขาเนี่ยเหมือนด้วยความที่เราเล่นกับบอทอะนะ มันชนะยาก
Yep.
ผมคิดว่าหมานี่มันชนะแน่แต่ว่า ผมต้องทำไงแค่นั้นเอง
You. Yep.
คือผมรู้แล้วบอทมีพลาดได้แต่ว่า พลาดยากมาก คือเราต้องเดินกับบอทเยอะจริงๆเดินหลายตายจริงบอทถึงจะพลาดให้เรา ไม่ก็ ผมว่าคิดว่ามันเป็นบอทที่ เอาไว้ฝึกความรอบคอบได้นะ
You.
ดูจากเรตติ้งตัวบอทแล้วเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่1,350หรอกว่าเกิน เพราะว่าคือบอทไม่ได้คมแต่ว่าบอทพลาดยากมาก แบบยากจริงๆอ่ะ แบบ มันจะไม่เหมือน1,350ที่เราเล่นด้วยนะ อืม โอเค
You.
เฮ้ย ทำไมตาผมเดินไม่ได้
Yep.
โอเค
Yep,
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้เพจคุยหมากรุกกับเซียนบอลทางเพจ Facebook แล้วก็ GMwarot ทาง YouTube นะครับ ส่วนท่านใดที่สนใจหนังสือหรือคอร์สเรียนก็สามารถมาสมัครเรียนได้โอ้โหผมว่ายากจริงนะครับโอเคครับสวัสดีครับ